ใครผ่านไปผ่านมาแถวรังสิตนครนายกคลองสิบห้านะคะ ไม่แวะร้านกาแฟกับต้นไม้เนี่ยถือว่าไปไม่ถึงนะคะ เพราะใครที่มาแถวนี้นะคะ นอกจากจะได้ดอกไม้กับต้นไม้สวยๆกลับบ้านแล้วเนี่ยก็ต้องมานั่งแวะจิบกาแฟชมบรรยากาศชิลๆที่ร้านกาแฟกับต้นไม้ที่นี่ด้วยค่ะ ที่ร้านนะคะเขาก็จะมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าใครได้ไปที่ร้านนะคะ ทุกคนก็จะแวะมาเขียนโน้ตติดไว้ที่ร้านอย่างนี้นะคะ เป็นการบ่งบอกว่าเรามาถึงแล้วนะคะ ซึ่งเราก็เขียนเหมือนกันค่ะ เขียนชื่อรายการของเราติดไว้ที่ร้านเลยค่ะ เดินชมร้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาสั่งกาแฟกินค่ะ เราสั่งกาแฟมากินคู่กับขนมปังปิ้งของที่ร้านนะคะ ที่ร้านมีขนมปังปิ้งให้เลือกหลายรสชาติมากๆค่ะ เราก็สั่งมาทั้งหมด สอง รสชาตินะคะ เป็นรสหมูหยองพริกเผานะคะ กับรสเนยน้ำตาลนะคะ ก็ที่ร้านเขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะกำลังกินอย่างพอดีคำเลยค่ะ หลังจากกินของหวานเสร็จนะคะ ก็ขอเติมความสดชื่นกับจิบสยามคู่มื้อฟินอินสตรีทฟู้ดนะคะ น้ำดื่มสยามนะคะ เป็นน้ำดื่มที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก เอ็น เอส เอฟ สหรัฐอเมริกาเลยนะคะ ใครที่แวะมาซื้อต้นไม้แถวคลองสิบห้านะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านกาแฟกับต้นไม้ด้วยนะคะ